สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิก ส่งโน้ตบุ๊กมาซ่อมนะครับ เป็น Acer 5733 นะครับ เป็น Acer Aspire นะครับ 5733 นะครับ ขาบานพับหักด้วยนะครับ เนี่ยครับ ขาบานพับจอ นี่นะครับ ช่วงนี้หัก นี่ครับ เดี๋ยวต้องใช้กาว 3,000 หรือกาว302 AB นะครับ มีขายอยู่ในช็อปนะครับ เราต้องใช้กาวมาซ่อม เนี่ยครับ กาวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 302 นะครับ มีขาย มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมมีเว็บร้านขายของอยู่ด้วย นะครับ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ กาวเนี่ยครับผสมกันเป็นอีพ็อกซี่นะครับ ติดอยู่แน่นแน่นอนนะครับ ติดตำแหน่งที่เป็นพลาสติกนี่นะครับ ยึดขาไม่ให้มัน หักนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซ่อมขากันก่อนครับ ค่อยมาซ่อมบอร์ด บอร์ดเนี่ยคืออาการ เปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ บางครั้งก็เปิดติด บางครั้งก็เปิดไม่ติด แต่เวลาเปิดติดก็ขึ้นภาพนะครับ ก็ขึ้นภาพใช้งานได้ แต่บางครั้งก็ไม่ติด นะครับ เรามาดูกระแสกันนะครับ ที่มันไม่ติด นี่นะครับ กระแส standby ครับ เห็นไหมครับ สูงมากครับ 53 มิลลิแอมนี่ถือว่าสูงนะครับ เพราะว่าปกติโน้ตบุ๊กเนี่ย standby ผมว่า 20 มิลลิแอมนี่ ก็ยังสูงแล้วนะครับ ยิ่งโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะต่ำ แต่ตัวนี้ก็ไม่ถึงกับใหม่นะครับ เพราะว่าเป็น HM 55 ครับ ถือว่าเก่าแล้ว แต่ก็ standby ไม่น่าจะสูงขนาด 50 มิลลิแอมนะครับ นี่นะครับ ก็หลักการง่ายๆครับ standby สูงเนี่ยมันจะต้องมีตัวอุ่น นะครับ ก็คือผมก็ ตอนแรกผมก็จะเป็น C ป๋องนะครับ ผมเปลี่ยนไปละ ก็เอาตัว J มาใส่ C สป๋องชุด3โวลต์5โวลต์แต่มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ คำดูนะครับ มันต้องมีตัวอุ่นนะครับ พวกนี้มันจะมีตัวอุ่นแน่นอน เห็นไหมครับคำมาผมก็มาเจอแล้วนะครับเห็นไหมครับคำไม่กี่ตัวก็เจอแล้ว ชิปแลนนะครับ IC LAN ตัวนี้ อุ่นๆนะครับ ผมคิดว่าตัวมันน่าจะมีปัญหานะครับ แลนมีปัญหา เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวแลนเนี่ยครับ เบอร์มันก็ เป็นเบอร์ BCM 57780A นะครับ นะผมจะยกตัวนี้เปลี่ยน แล้วดูว่าค่า standby มันจะต่ำลงไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะซ่อมขาบานพับก่อนนะครับ ค่อยมาเปลี่ยนตัวนี้กันครับ นี่นะครับวิธีใช้ก็คือบีบกาวออกมานะครับ A และ B อย่างละเท่าๆกันนะครับ แล้วก็คนนะครับ เวลาคนแล้วได้ที่แล้วก็เอาไปป้ายตำแหน่งที่เราจะต้องการติดนะครับ งั้นก็รอกาวแห้งนะครับ แล้วก็มาซ่อมบอร์ดกัน ตอนนี้กาวเริ่มแห้งแล้วนะครับ แต่ยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งแข็งนะครับ ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยยิ่งดีนะครับ ก็จะแข็งมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนชิปกันนะครับ ผมยกออกไปแล้วนะครับ นี่ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ตัวเก่ามัน ผมยกออกมาแล้ว นี่ ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ลงไปในตำแหน่งนี้นะครับ เป็นชิปแลนนะครับ น่าจะช็อต เดี๋ยวเรามาดูครับ เปลี่ยนแล้ว standby จะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน IC แล้วนะครับ เปลี่ยน IC แล้ว เรามาดูกระแส standby กันนะครับ ว่าจะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ กระแส standby อยู่แค่นี้นะครับ 19-20 มิลลิแอมเองนะครับ จากก่อนเปลี่ยนชิปนี่กินถึง 50 มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วลอง on ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มา on กันดูนะครับ เปิดนะครับ กระแส standby นะครับ 20 มิลลิแอมเองนะครับ กด on นะครับ ปึ๊บ มาดูกันนะครับ ขึ้นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดเปิดหลายๆรอบนะครับ ลูกค้าว่าปิดเปิดบ้าง ครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะครับ เปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็ติดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ส่งงานไปจะได้ไม่มีงานเคลม เอาละ น่าจะโอเคนะครับ Acer Passport นะครับ LA 6582P นะครับ อาการเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ไฟ standby สูงนะครับ กินไฟ 155 มิลลิแอมนะครับ ตัวเสียก็คือชิปแลนนะครับ รุ่นก็จะเป็น Acer Aspire นะครับ 5733 นะครับ น่าจะปิดงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ